พร้อมชี้แจงว่ารัฐบาลมั่นใจว่าจะสามารถจัดเก็บรายได้ตามเป้า และยืนยันจะบริหารการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเหมาะสมและคุ้มค่าที่สุด ขณะที่การเบิกจ่ายงบประมาณก็จะเป็นไปอย่างโปร่งใส ปราศจากการทุจริตคอร์รัปชัน สำหรับวันนี้จะมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภา ซึ่งจะเริ่มเวลา สิบนาฬิกา โดยจะเป็นการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พศ ประเด็นที่มาของสวเป็นวันที่เจ็ดของการพิจารณา และจะเริ่มที่มาตรา ห้า ว่าด้วยคุณสมบัติของสวที่ให้บุพการี คู่สมรส หรือบุตรของสส สามารถลงสมัครสวได้ รวมถึงให้ผู้ที่เคยเป็นสส สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งสวได้ทันที โดยไม่ต้องรอเว้นวรรค ห้า ปี ซึ่งมีแนวโน้มที่จะกลับไปใช้ร่างเดิม ที่ไม่อนุญาตให้สามีและภรรยาของสส ลงสมัครสว หลังมีเสียงวิจารณ์เรื่องดังกล่าวเป็นจำนวนมาก
คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยเริ่มจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน สามสิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศในโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำกลางเดือนกันยายนนี้ นายปลอดประสพสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.กล่าวถึงกรณีบริษัท เควอเตอร์ของเกาหลีจะนำเทคโนโลยีและระบบการบริหารจัดการน้ำโครงการฟื้นฟูพัฒนาลุ่มแม่น้ำสี่สายของเกาหลีเป็นต้นแบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาของไทยว่า เห็นด้วยกับแนวคิดดังกล่าวเนื่องจากลักษณะบางส่วนมีความคล้ายคลึงกับลุ่มน้ำเจ้าพระยาของประเทศไทยและมีรูปแบบคล้ายกับที่ไทยออกแบบไว้จึงอยากให้กลุ่มผู้ที่คัดค้านเปิดใจและยอมรับโครงการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของรัฐบาลวงเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท เพราะวิธีการบริหารจัดการจะใช้เฉพาะกรณีแม่น้ำสายต่างๆไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำส่วนเกินได้และพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในพื้นที่
เรากำลังทำรับฟังความเห็นนะฮะคาดว่าใช้เวลาประมาณสักสามเดือนไม่เกินสี่เดือนพร้อมๆกันเนี่ยเราก็ทำการร่างสัญญาขณะนี้นะฮะเริ่มที่กำหนดวันที่เก้าอาจจะต้องเลื่อนไปนิดหน่อยครับเพราะว่าต้องเอาเข้าเอาเข้ากกออีกทีเอาเข้าเรื่องวงเงิน นะฮะตอนนี้ผมรอเรื่องวงเงินเข้าคำนวณไง
ทั้งนี้จะเริ่มลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนประมาณกลางเดือนกันยายนนี้เนื่องจากต้องเสนอรูปแบบการดำเนินงานและงบประมาณที่ชัดเจนให้คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยพิจารณาคาดว่าจะใช้งบประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท ขณะนี้ได้คัดเลือกสามสถาบันการศึกษาเข้ามาร่วมงานแล้วคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอนแก่นและมหาวิทยาลัยราชภัฏ ซึ่งในเบื้องต้นมั่นใจว่าจะมีประชาชนจากแขนงต่างๆเข้าร่วมเวทีรับฟังความคิดเห็นกว่า หนึ่งแสน คนขึ้นไป
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเตรียมเสนอ หก โครงการหลักวงเงินกว่า หกร้อย ล้านบาท ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่จังหวัดลพบุรี นายวิศวะ ศาสีสมิทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง กล่าวถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนี้ ของกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนได้แก่จังหวัดลพบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี และชัยนาท โดยในส่วนของจังหวัดอ่างทอง เตรียมเสนอโครงการให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณา หก โครงการ งบประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท ประกอบด้วย โครงการส่งเสริมสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล การสร้างแก้มลิงตามแนวพระราชดำริ เพื่อแก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง โครงการป้องกันน้ำในชุมชน ระบบระบายน้ำที่บ้านรอ และชุมชนบางแก้ว เพื่อป้องกันน้ำท่วม โครงการส่งเสริมต้นทุนทางการเกษตร แหล่งเก็บผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และโครงการต่อยอดแก้มลิง หนองเจ็ดเส้น โครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเนื้อที่ สองร้อยสามสิบ ไร่ เป็นหนองน้ำใหญ่ เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ในโครงการเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลก็ น่าจะมีเรื่องของท่าเรือที่สามารถจะลำเลียงสินค้าจากสถานีที่มาเรือโดยไม่ต้องเข้ากรุงเทพไม่ต้องถึงอยุธยา ลงแค่อ่างทองแล้วลงเรือต่อไปถึงออกทะเลไปนู่นเลย
สายใยสังคม รายการเพื่อการสื่อสารสาธารณะ
คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือกคช เสนอหลักเกณฑ์การรับจำนำข้าวโครงการรับจำนำข้าวเปลือกฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยใช้วงเงินงบประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท สำหรับหลักเกณฑ์การรับจำนำข้าวเปลือกฤดูการผลิตใหม่แบ่งการรับจำนำเป็นสองรอบ โดยโครงการรับจำนำข้าวเปลือกเจ้านาปีฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รอบแรกกำหนดราคารับจำนำตันละ หมื่นห้าพัน บาทจำกัดวงเงินรับจำนำไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปรังฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รอบสองกำหนดรับจำนำข้าวเปลือกเจ้าตันละ หมื่นสามพัน บาทรับจำนำไม่เกิน สามแสน บาทต่อครัวเรือนซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมเพราะต้นทุนการผลิตข้าวเปลือกนาปรังถูกกว่าข้าวเปลือกนาปีตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ข้อมูลเพราะผลผลิตข้าวนาปรังจะดีกว่านาปีทำให้ต้นทุนลดลง
พลังสตรีพัฒนาประเทศ โดยความร่วมมือของคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติ นางพรพนาจันทร์สุขเกษตรกรผู้ปลูกพืชผักหมุนเวียนระยะสั้น เช่นแตงกวาข้าวโพดพริกขี้หนูและถั่วฝักยาว ในพื้นที่หมู่บ้านระวิ ตำบลบางพระเหนือ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง ได้เสนอโครงการขอรับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อนำเงินไปลงทุนปรับพื้นที่ ซื้ออุปกรณ์ ซื้อเมล็ดพันธุ์ โดยดำเนินการไปแล้วร้อยละหกสิบใน